กล้วยหรือต้นกล้วยเป็นผลไม้ท้องถิ่นที่อยู่คู่กับสังคมไทยมานาน นอกจากหาได้ง่ายแล้ว ต้นกล้วยยังมีคุณประโยชน์อเนกอนันต์ สามารถใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วน ตั้งแต่ลำต้น ใบ ผล สามารถนำมาทำอาหาร สมุนไพร และของใช้ต่างๆได้อีกด้วย ซึ่งทางความเชื่อภูมิปัญญาและวัฒนธรรมประเพณีที่เกี่ยวพันกับกล้วย จึงเชื่อได้ว่ากล้วยเป็นผลไม้ที่มากด้วยคุณค่า ผูกพันกับวิถีชีวิตของคนทุกช่วงวัย โดยในวันนี้จะพาทุกท่านไปสัมผัสวัฒนธรรมด้านอาหารท้องถิ่นที่ขึ้นชื่อ ทำจากหยวกกล้วยที่ชุมชนคุณธรรมต้นแบบ บ้านไทยสามัคคี แม่กึดหลวงหมู่ 9 อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก โดยจากการบอกเล่าของคนเฒ่าคนแก่ในพื้นที่ได้ให้ข้อมูลไว้ว่า ขนมจีนน้ำหยวกเป็นวัฒนธรรมอาหารของชาวพม่ามาช้านาน ซึ่งสภาพทางสังคมและภูมิประเทศที่มีการติดต่อไปมาหาสู่กันตั้งแต่อดีต จึงทำให้วัฒนธรรมการรับประทานน้ำหยวกเผยแพร่เข้ามาในพื้นที่ของอำเภอแม่สอด และอำเภอใกล้เคียงที่มีอาณาเขตติดต่อกับประเทศพม่า และเนื่องจากน้ำหยวกมีส่วนผสมที่หาได้ง่าย ไม่ยุ่งยาก มีรสชาติที่กลมกล่อม ไม่จัดจ้าน จึงเป็นที่นิยมของผู้คนในละแวกนี้ และกลายเป็นเอกลักษณ์วัฒนธรรมทางด้านอาหารท้องถิ่นร่วมของชาวไทยพื้นเมืองและชาวพม่า ซึ่งเป็นเมนูขึ้นชื่อของชาวอำเภอแม่สอดและอำเภอใกล้เคียงนี้อีกด้วย ไม่รอช้าไปดูส่วนผสมและวิธีทำขนมจีนน้ำหยวกกันครับ หยวกกล้วยอ่อน 4 กิโลกรัม กระเทียม 4 ขีด ตะไคร้ 10 ต้น กุ้งแห้งครึ่งกิโลกรัม หอมแดง 1 กิโลกรัม เกลือแกง 1 ช้อนโต๊ะ ขมิ้นครึ่งช้อนโต๊ะ กะปิครึ่งทัพพี น้ำมันพืชครึ่งถ้วย ขนมจีน 10 กิโลกรัม หั่นหยวกกล้วยเป็นท่อน ความยาวพอประมาณ ลอกกาบกล้วยออกจนถึงหยวกกล้วยอ่อน ผ่าครึ่งตามความยาวของหยวกกล้วย หั่นหยวกกล้วยเป็นชิ้นเล็กๆพอประมาณ นำหยวกกล้วยที่หั่นเสร็จแล้วลงหม้อ เติมน้ำลงไปพอท่วมหยวกกล้วย ใช้ไม้หรือตะกร้อตีส่วนผสม คนหยวกกล้วยเพื่อขจัดใยของหยวกกล้วยออก เติมเกลือแกง1อุ้งมือเพื่อรักษาสภาพของหยวกกล้วยไม่ให้สีช้ำ แล้วพักไว้ นำกุ้งแห้งที่เตรียมไว้ล้างน้ำให้สะอาด แช่พักไว้ ให้กุ้งแห้งอิ่มน้ำ แล้วตำให้เนื้อขึ้นฟู หั่นตะไคร้เป็นแว่นๆ ปลอกเปลือกหอมแดง ล้างให้สะอาด และผ่าซีก นำส่วนผสมได้แก่ ตะไคร้ กระเทียม กะปิ กุ้งแห้ง โขลกจนเป็นเนื้อเดียวกัน ตั้งกระทะโดยใช้ไฟกลาง เติมน้ำมันครึ่งถ้วย นำส่วนผสมที่โขลกไว้ ผัดจนมีกลิ่นหอม นำหอมแดงตามด้วยหยวกที่เตรียมไว้ลงหม้อต้มในขณะที่น้ำเดือด ปิดฝาหม้อสักพัก รอจนหอมแดงและหยวกกล้วยสุก เติมเครื่องแกงที่ผัดเตรียมไว้ลงหม้อ คนเป็นระยะจนน้ำเดือดอีกครั้ง เป็นอันเสร็จ รับประทานกับผักเคียงเช่น ถั่วฝักยาว หัวปลี ถั่วงอก กะหล่ำปลี ต้นหอมผักชี ไข่ต้ม โรยหน้าขนมจีนด้วยกระเทียมเจียว พริกทอด พริกป่น น้ำมะขามเปียก ตามชอบ ถึงแม้ความเจริญก้าวหน้าทางด้านเศรษฐกิจและสังคมที่มีผลต่อการดำเนินชีวิตของผู้คนโดยรวมให้เปลี่ยนไป แต่ชาวพื้นเมืองบ้านไทยสามัคคีแห่งนี้ยังรักษาวัฒนธรรมประเพณี วิถีชีวิตท้องถิ่นดั้งเดิม ให้สามารถผสมผสานไปกับความเจริญรุ่งเรืองของสังคมที่หลากหลายในปัจจุบันได้อย่างลงตัว ปรับตัวเข้ากับสังคมยุคใหม่ โดยไม่ทอดทิ้งรากเหง้าแห่งบรรพบุรุษ มีความภาคภูมิใจในวัฒนธรรมท้องถิ่นที่หลากหลายของชาติพันธุ์ และความเป็นคนพื้นเมืองแห่งบ้านไทยสามัคคี